สาวสวยคนหนึ่งนั่งยองๆริมแม่น้ำซักท่าทางน่ารักมาก ทันใดนั้นเธอก็เงยหน้าขึ้นราวกับว่าพบเห็นสิ่งแปลกประหลาด สายตาของเธอจับจ้องไปที่ภาพบนฝั่ง ไม่สามารถละสายตาไปได้ ความอยากรู้อยากเห็นเอ่อล้นอยู่ในดวงตาของเธออยากรู้ว่ามันคืออะไร ลืมเรื่องซักผ้าเธอรีบลุกขึ้น คว้าตะกร้าที่อยู่ข้างๆเธอวิ่งอย่างรวดเร็วไปที่ฝั่งแม่น้ำ เมื่อมองเห็นภาพที่อยู่ตรงหน้าอย่างชัดเจน เธออ้าปากค้างด้วยความประหลาดใจดวงตากลมโตเหมือนลูกแก้วสองลูก รถบรรทุกเล็กๆคันหนึ่งจอดตะแคงอยู่ริมฝั่งดูเหมือนจะล้มลง หัวรถจมอยู่ในน้ำท้ายรถชี้ขึ้นฟ้าดูตลกจริงๆ รถเต็มไปด้วยโคลนแถมยังมีสาหร่ายติดอยู่ด้วยน่าสงสารจริงๆ ดูไม่ต่างจากหมาจรจัดเปียกปอนเลย ตอนแรกฉันนึกว่ารถประสบอุบัติเหตุตกลงไปในแม่น้ำซะอีก แต่คิดไปคิดมาแล้วคงเป็นเพราะน้ำท่วมเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา น้ำป่าจากต้นน้ำพัดพามันลงมาที่นี่ คิดแบบนั้นเธอรู้สึกทั้งกังวลและตื่นเต้นเล็กน้อย รถจมน้ำแล้วจะเป็นอะไรไป เธอคิดในใจ ยังไงซะปล่อยรถทิ้งไว้แบบนี้ก็เปล่าประโยชน์ เธอคิดว่าถ้าซ่อมรถคันนี้ได้ เอาไว้ใช้ทำไร่ทำนาที่บ้านก็จะช่วยผ่อนแรงได้มาก แต่การลากรถบรรทุกขึ้นมาจากน้ำไม่ใช่เรื่องง่าย เธอครุ่นคิดอยู่นานก็ยังคิดไม่ออกว่าจะทำยังไง สักพักเธอก็หยิบออกมาจากในบ้าน รอกสลิงมือโยกและสายรัด เธอผูกปลายเชือกด้านหนึ่งไว้กับรถบรรทุก ตั้งใจจะใช้รอกดึงรถขึ้นจากน้ำ เธอเริ่มค่อยๆดึงอย่างยากลำบาก แม้ว่าหน้ารถจะโผล่พ้นน้ำแล้ว แต่เพราะตลิ่งชันเกินไป เธอจึงไม่สามารถดึงรถขึ้นมาได้ แม้จะเปลี่ยนมุมดึงแล้ว แต่รถก็ยังคงแน่นิ่งเหมือนหิน ตอนที่เธอกำลังจนปัญญาไม่รู้จะทำยังไง ก็มีคุณลุงคนขับรถไถผ่านมา ลุงเห็นดังนั้นจึงจอดรถแล้วถามไถ่ หลังจากฟังเรื่องที่เธอเล่าลุงใจดีก็พับแขนเสื้อขึ้นมาช่วยเธอดึงรถขึ้น ด้วยความช่วยเหลือจากรถไถ รถบรรทุกก็ถูกดึงขึ้นฝั่งได้อย่างง่ายดาย ลุงยังช่วยเหลือเธออย่างกระตือรือร้น ขับรถแทรกเตอร์ลากรถบรรทุกมาส่งให้เธอถึงบ้าน เธอตั้งใจจะชวนคุณลุงทานบะหมี่ที่บ้าน แต่คุณลุงบอกว่าต้องไปทำงานที่ทุ่งนาต่อ คุณลุงปฏิเสธคำเชิญของเธอแล้วรีบจากไป เธอรู้สึกซาบซึ้งใจคิดว่าคนดีๆยังมีอยู่อีกเยอะบนโลกใบนี้ พอเข็นรถเข้าไปในบ้าน เธอก็รีบสำรวจรถบรรทุกด้วยความตื่นเต้น เพราะพ่อของเธอเป็นช่างซ่อมรถ ตั้งแต่เด็กเธอจึงคุ้นเคยกับรถยนต์เป็นอย่างดี ฝีมือการซ่อมรถของเธอไม่ต้องพูดถึงเรียกได้ว่าเป็นซูเปอร์วูแมนเลยทีเดียว นี่คือโอกาสที่เธอจะได้แสดงฝีมือท้าทายตัวเอง มาดูกันว่าเธอจะเนรมิตรถบรรทุกที่จมน้ำคันนี้ได้หรือไม่ รถบรรทุกเสียหายหนักเห็นแล้วน่าสงสาร เธอต้องตรวจสอบทุกชิ้นส่วนอย่างละเอียด เครื่องยนต์โดนน้ำท่วมแย่แล้ว ถ้าสตาร์ทตอนนี้มีหวังพังหนักกว่าเดิม เธอต้องถอดเครื่องยนต์ออกมาตรวจสอบทุกซอกทุกมุม ตั้งแต่ท่อไอดีลิ้นปีกผีเสื้อเธอเริ่มผ่า ฝาสูบลูกสูบก้านสูบถูกถอดออกมาทีละชิ้น ชิ้นส่วนต่างๆถูกแช่ใน น้ำยาทำความสะอาดโลหะ โดยเฉพาะ เธอใช้แปรงขนนุ่มปืนลม เพื่อทำความสะอาดโคลนสนิมและน้ำที่ตกค้างสำหรับชิ้นส่วนเล็กๆอย่างหัวฉีด หัวเทียน เธอใช้สารทำความสะอาดอิเล็กทรอนิกส์แบบเฉพาะ เพื่อกำจัดน้ำและสิ่งสกปรกป้องกันการกัดกร่อนได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้เธอยังต้องตรวจสอบระบบไฟอย่างละเอียดว่ามีการลัดวงจรหรือไม่ นี่ถือเป็นความท้าทายครั้งใหญ่สำหรับเธอ ก่อนหน้านี้เธอไม่เคยยกเครื่องยนต์มาก่อน แต่ไม่น่าเชื่อว่าไม่ถึง3 วันต่อมา รถบรรทุกที่จมน้ำก็กลับมามีชีวิตอีกครั้งด้วยน้ำมือของเธอ ส่งเสียงคำรามอย่างมั่นใจในโรงรถชั่วคราว ทุกคนต่างชื่นชมฝีมือของเธอ ว่าเจ๋งกว่าพ่อของเธอเสียอีก มาดูกันว่าเธอจะแปลงโฉมรถบรรทุกคันนี้ได้อย่างไร รับรองว่าคุณจะต้องทึ่งอย่างแน่นอน นี่แหละคือสุดยอดฝีมือที่ซ่อนตัวอยู่ในชีวิตประจำวัน น่าชื่นชมจริงๆ เขาว่ากันว่ากดไลค์คือความรู้สึกไม่กดก็เป็นเรื่องปกติ คนที่ทำงานฝีมือต้องเหน็ดเหนื่อยทั้งวันทั้งคืนสร้างสรรค์ผลงานอย่างขยันขันแข็งไม่ใช่เรื่องง่ายเลยหนุ่มหล่อสาวสวยที่ดูมาถึงตรงนี้แล้ว คงไม่เสียดายที่จะให้กำลังใจสาวเก่งคนนี้ใช่ไหมคะ ช่วยสนับสนุนเธอด้วยการกดหัวใจฟรีๆให้หน่อยนะคะ การสนับสนุนของทุกคนคือแรงผลักดันให้พวกเราสร้างสรรค์ผลงานต่อไปค่ะ ขอบคุณจากใจจริงค่ะ หลังจากวุ่นวายมาหลายวัน ชิ้นส่วนเครื่องยนต์ถูกทำความสะอาดและซ่อมแซมวางเรียงรายเต็มบ้านไปหมด เธอไม่คิดจะพักผ่อนอาศัยความทรงจำเกี่ยวกับโครงสร้างเครื่องยนต์ ค่อยๆ ประกอบชิ้นส่วนแต่ละชิ้นกลับเข้าที่เดิม เมื่อประกอบเสร็จเธอรีบปีนขึ้นไปบนที่นั่งคนขับทันที อยากลองรถเดี๋ยวนี้เลย ด้วยความตื่นเต้นและดีใจเธอจึงบิดกุญแจ เสียงเครื่องยนต์คำรามดังขึ้น และบูม เครื่องยนต์สตาร์ทติดแล้ว เธอรีบขับรถออกไป เดินเล่น สักรอบ รถวิ่งได้ดีไม่มีปัญหาอะไร คุณคิดว่าฝีมือของเธอเป็นยังไงบ้าง ถ้าให้คะแนนเต็ม10คุณจะให้เธอกี่คะแนน